อ่อมเขียดทรายครับพี่น้องแกงอ่อมเขียดทรายครับหรือว่าเขียดจ่านานะครับเพราะว่าช่วงนี้มันขึ้น จากน้ำขึ้นบกขึ้นหาดทรายเนาะครับเนาะเลยเอิ้นเขียดทรายครับ ตอนนี้เรากำลังเอาลงหม้อต้มแล้วครับผม ข้าวฟ่องหรือว่าข้าวคั่วครับ เขียดทรายเขียดจ่านา
ออกพร้อมกัน
ครับช่วงนี้มันครับผม
อย่าทำลืมลืมกันลืมกันเราข้าววันนั้นของเที่ยวเกี่ยวขาพี่คนพันน้องยังเอายาชาเกี่ยวข้าวอยู่นานำกันสองคน
ช่วงนี้มันครับ ตอนนี้เราต้มสุกๆเราปลาแดกลงครับผม ปลาแดกลงครับ ติดตามด้วยน้ำปลาผงชูรสเนาะพี่น้องเนาะ
น้องไปบางกอกหลายปีก็บอกเอินเจ้าเริ่มโดนละพื้นแล้วบ่หน้ามนหรือตีว่าอายใส่พ้อยเป็นคนจนเลยบอกคำกูบนให้เห็นหน้าเห็นตา แถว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 น้องแก้วอย่าลืมพี่ลง ลืมพี่แล้วแก้วตาโฉมยงเคยไปโคตรผู้ต้องเสียงจะร้องอยู่นะ โอ้เรียบน้องพี่เป็นคนเอาออกทางขาในขานอกเรายังออกพร้อมกันตะวันแดงโลกตามพอทางโป่งแรงน้องเคยใส่เสื้อแดงมารักพี่ทุกวัน น้องรักพี่พี่ก็รักน้องเหมือนน้ำในคลองที่ไหลเข้าหากันใจผู้หญิงนั้นชอบเปลี่ยนง่ายชอบยิ้มหลายชายเปลี่ยนไปทุกวันสิ่งที่เหลือละคือน้ำตาฉันเปิดตัวเพียงวันเธอนั้นก็เปลี่ยนไป โอ้หิวเข่าแล้วลำวันเนี่ย แถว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 น้องแก้วอย่าลืมพี่ลงลืมพี่แล้วแก้วตาชมยงเคยไปพูดผู้ทงเสียงเกียดร้องอยู่นาปูเนียบน้อง ปูเนียบน้องพี่เป็นคนเอาออกตั้งขาในขานอกเรายังออกพร้อมกันตะวันแดงลงยามพระทางโป้งแรงน้องเคยใส่เสื้อแดงมารักเฮทุกวันน้องรักพี่พี่ก็รักน้องเหมือนน้ำในคลองที่ไหลเข้าหากันครับใจผู้หญิงนั้นชอบเปลี่ยนง่ายชอบเทียมลายชายเปลี่ยนใจทุกวัน สิ่งที่เหลือคือน้ำตาฉันเพื่อตัวเพียงวันเธอนั้นก็เปลี่ยนใจ
สุกเรียบร้อยครับพี่น้องอ่อมเขียด ทรายเฮาหรือว่าเขียดจ่านานะครับผมใส่ หมากบวบเนาะครับเนาะแล้วก็ ผักชี ต้นหอมครับ สุกเป็นที่เรียบร้อยครับผม หอมหอมครับหอมหมากบวบครับ หอมหมากบวบหอมผักชีครับอ่อมเขียดมันๆนะครับ ช่วงนี้เขียดมันเนาะครับเนาะ ครับ อ่อมเขียดทรายครับพี่น้องอ่อมเขียดทรายแซ่บๆครับมื้อนี้ ใส่หมากบวบหอมๆครับ แนวกินเฮาข้าวเหนียวสุกใหม่ๆครับ อ่อมเขียดทราย หอมๆนี่ครับกินกับข้าวเหนียวครับมื้อนี้ครับผม